โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Hungry Shark World นั่นเอง วันนี้ผมจะมาเล่น clowncy หรือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Hungry Shark World ที่ได้ปล่อยออกมา ซึ่งเป็นตัวฉลามใช้ที่แบบไซส์ใหญ่ที่สุดณปัจจุบันเลยก็ราคาอยู่ที่ หมื่น ไข่มุก แต่ว่าณตอนเนี้ยมันลดราคาอยู่เหลือ สองพัน ไข่มุก แต่ว่าตอนนี้ผมซื้อตอนนั้นมันน่าจะเหลืออยู่ไม่ถึงวันนะ ก็คือตอนนี้ก็คือจะกลับเป็นราคาเดิมแล้วนะทุกคน แล้วก็เกมได้ทำการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่เป็นกิจกรรมที่จะให้เราสู้กับบอส เป็นบอสเมกาเมกาเซาผมอ่านชื่อชื่ออ่านยากมากหรือว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่เปิดมาก็ทำให้เราตกใจกันเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้ก็คืออารมณ์เหมือนเราตีปูใน Hungry Shark Evolution นั่นแหละ แต่แค่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันใหม่ในเกม Hungry Shark World มาแล้วเปิดมาในการล่อเรา เราจะต้องหนีไอ เป้าสีแดงนะอันนี้โอเคมาเรียบร้อยแล้วหนี แล้วมันก็จะค่อยพูนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่เราหนีได้ไง clowncy บอกไม่เป็นเห็นเป็นไรเลยอุ๊ยโอเคอันนี้มันก็จะเป็นอุกกาบาตทำไมอุกกาบาตมันเหมือนไอ้ ไอ้นี่เลยวะมาร์ชเมลโล่เลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นระเบิดนะทุกคน ผมแนะนำว่าอย่าอย่าให้ไปโดนทำให้มันจะชะงักเห็นปะถ้าเกิดว่าเราไปโดนระเบิดมันจะไม่ชะงักแล้วเรา มันจะไม่ให้เราตีไงมาแล้วก็กัดกัดท่อกัดท่อกัดท่อดิกัดท่อดิอือหือ โอ้โห คือ clowncy ไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้สักเท่าไหร่นะที่ผมคิดไว้มาอันนี้ผมดีดตัวเลยกันนะมาช่ออันนี้คือเราต้องเราต้องรีบกินนะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบกินไอ้พวกตัวปลาฉลามตัวเล็กๆเนี่ยมันจะทำการฮิวเลือดตัวของบอสนั่นเองก็คือพยายามกินไว้จะดีที่สุดนั่นเองมาแล้วมันก็จะตบคมแหมจะตบทำไมล่ะพี่ค่อยๆคุยกันก็ได้อันนี้อันนี้มัดเมโลเราอย่าไปโดน <laughs> ผมไม่เรียกมันอุกกาบาตแล้วนะมันเหมือนมัดเมโลเกินไปอันนี้โอเคมาอันนี้ก็ให้เราหลบเหมือนเดิมตามสไตล์ก็ไม่ค่อยยากนะทุกคนแต่ว่าหลักๆที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของฉลามที่มันจะพ่นออกมาแล้วมันจะค่อนข้างน่ากลัวอันนี้อันนี้ระเบิดเราอย่าไปโดนเราอย่าไปโดน โอเคถ้าเราไม่ไปโดนเราก็จะไม่มีอะไรนี่ไงเราก็จะเป็นมิตรกับมันมันจะปล่อยปล่อยกลิ่นปากทำไมแถวนี้ฮะดีดเป็นไงล่ะโอ้โหนี่ไงผมได้ใช้ความสามารถพิเศษของ clowncy ในด่านนี้ละ นี่ก็มันก็จะเล็งเราต่อแต่ว่าเราต้องหลบหลบตรงนี้ให้ได้ หลบดิวะนี่ระดับนี้แล้วอือหือฉีดมาเราก็ไม่กลัว ก็มาดิครับฉีดมาเถอะเห็นปะเป็นไงก็คือหลายคนที่ตอนแรกผมกว่าจะผ่านด่านนี้ก็ยากพอสมควรนะเพราะว่าผมแบบไม่ได้ดูใคร เล่นมาก่อนเลยก็คือเข้ามาเล่นเองจนกว่าจะเข้าใจก็คือเราอย่าไปโดนระเบิดถ้าเราโดนระเบิดมันจะไม่สตันให้นะทุกคนพอมันไม่สตันให้เราก็จะกินมันไม่ได้ นี่อันนี้คือหลักการเล่นของเกมนี้กับบอสเจ้าบอสตัวนี้ไปแล้วก็กินต่อเลยงำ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 เอ้ยกินกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกกินจนท่อพังหมดแล้วนะอืมท่อยังไม่พังเลยแหมคือผมกำลังงงอยู่นะว่าปากมันเล็กขนาดนี้มันกินเข้าไปได้ยังไงวะไอ้ clowncy เนี่ยตัวก็เล็กเล็กมาอันนี้ผมดีดต่อแล้วกันเพราะว่าตัว clowncy มันมีความสามารถในการดีดตัวได้เจ๋งปะล่ะแบบอัดชึดตืบดีอย่าเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาในขณะรอบอสบอสออก skill เอาดิหลบดิเอาดินี่ไงเด้งหลบดิผมก็เด้งหลบไปดิโอ้โห ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่ามีประโยชน์นะไอการดีดผมก็เพิ่งมาเห็นมันมีประโยชน์ในด่านนี้นี่แหละอุ้ยดีดตัวดีดหลบไงอ่ะเป็นไงดีดหลบบอสจะปล่อย skill มาก็ดีดหลบไงง่ายๆโอเคนี้ระเบิดเดี๋ยวผมทำสามารถพังระเบิดในการดีดได้นะจะจะทำดีไหมแต่จะทำนี่ทำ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 โอ้ยโดนตบ อันนี้โอเคยังยัง stun อยู่ผมคิดว่ามันจะไม่ stun ให้ผมเว้ยตอนแรกแต่ยังนี้มันก็ stun ให้อยู่งำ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 ผมรู้สึกว่า clowncy ไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้ตรงที่มันกินอ่าแรงกัดอะหรือว่าค่าแรงกัดของฉลามตัวนี้มันไม่ค่อยที่จะเยอะสักเท่าไหร่ไงทุกคนมาอันนี้อันนี้มันกินแล้วผมว่ากินต่อเลยกันกินต่อไม่รอแล้วนะอันนี้มัน stun นี่กินต่อไม่รอแล้วนะคำนี้ผมใช้ชอบใช้บ่อยมากในคลิป อาจารย์ดีดดึงดึงดังดึงดังมันคล้ายๆปูนั่นแหละทุกคนแต่ว่ามันน่าจะเล่นยากกว่าปูนะผมว่าเพราะว่าปูมันมันหน่มน้อยมันเด็กน้อยเกินไปแล้วอะเออ มามาดิพี่พี่จะมีไม้ตายหรือเปล่าอือมาพ่นฉลามมาก็มาดิครับก็มาดิครับงั้นดีต่อดีต่อหมดเกลี้ยงเป็นไง หมดเกลี้ยงไปดิโอเคอันนี้มันจะมันจะตุ้มใส่ผมอะโอเคอันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่ช็อกโก้มาร์ชเมลโล่ช็อกโก้โดนผมดีดไปดิเฮ้ยมันไม่พังมันไม่พังแต่ระเบิดต้องพังแล้วแหละ ระเบิดพังไหมนี่ไงโดนไปพังไปหนึ่งอันเอ้ยผมหลบก่อนโอเคพอหลบได้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ stun เป็นไงตาม step ที่ผมคาดเอาไว้เป๊ะเชะเดะแล้วก็กินต่อกัดกินต่อกัดกินต่อแล้วตีต่อไม่รอแล้วนะอ่ะจึ๊บตึ๊บเออตุ๊บป่องเป็น มันเหมือนเอาตรงๆป่ะผมว่ามันเหมือนปลาปักเป้าอ่ะเออเหมือนปลาปักเป้าดีนะผมว่าวันนี้บอสก็ใกล้จะตายแล้วนะคือบอสมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อันนี้ออกมาธีมแนวคริสต์มาสด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าถ้ามันหมดกิจกรรมแล้วมันจะเอาบอสออกหรือเปล่านะแต่ว่าขอให้ยาวออกเลยเพราะว่ามันก็สนุกดีแต่ว่าผมว่า ทำมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เรามันปล่อยระเบิดเอ้ยมันไม่ปล่อยระเบิดว่ะมันจะปล่อยปลาปล่อยปากปล่อยกินปากแล้วผมดีดปลาดีดปลาแล้วกินต่อเป็นไงตาม step ที่ผมคาดเอาไว้เป็นไงล่ะเกลี้ยงปลาหมดเกลี้ยงไปดิโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดถอยถอยถอยโอ้โหโดนไปหนึ่งอันโดนไปหนึ่งอันแล้วพุ่งโดนใส่โอเคผมถอยก่อนแล้วกันอันนี้ มันจะ stun ให้ปะวะโอเค stun ให้อยู่อันนี้น่าจะเป็นการจบฉากสำหรับเจ้าบอส เป็นยังไงคลิปนี้เป็นไงล่ะบอสเดี๋ยวมันจะระเบิดระเบิดสิเฮ้ยเป็นไงโอเคมีมีการ bye bye ก่อนจะระเบิดด้วย <laughs> น่ารักดีโคตรเท่แล้วก็ล้มลงไปนอนอยู่ตรงนั้นดึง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 โอเคเรียบร้อยจบมัน easy มากทุกคนเอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับวิธีที่ผมใช้ในการพิชิตบอสถ้าใครที่บอกว่าประสบปัญหากับบอสตัวนี้อยู่ก็สามารถลองนำไปใช้ปรับใช้ดูได้นะทุกคนโอเคสำหรับตัวต่อไปไม่ใช่ตัวต่อไปมันคือการเล่นต่อไปเล่นเป็นด่าน เก็บไข่มุกให้ทุกคนดูว่ามันจะเก็บไข่มุกดีตามที่เขาล่ำลือไว้หรือเปล่าซึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่โดนดราม่าเยอะที่สุดในเกมนี้ก็คือตัวมันเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงเอาเรื่องเอาการโดยมันออกมาประมาณ หมื่น ไข่มุกซึ่ง หมื่น ไข่มุกในเกมนี้แต่ละตัวก็คือมีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยยกเว้นตัวนี้ ใช่เพราะว่าคาวลี่เป็นหนึ่งเป็นเป็นตัวเดียวในเกมมั้งที่ออกมาได้แบบว่ากวนตีนคนเล่นมากที่สุด ณปัจจุบันเลยเพราะอย่าง หนึ่งหมื่น ไข่มุกถ้าจะนับเป็นพวกอิงตามตัวเก่าๆก็อย่างเช่นอ่าบิ๊กมัมม่าร่างร่าง Ancient อะไรเงี้ยก็ถือว่าเก่งพอสมควรแล้วก็อ่าตัวที่เป็นควอนตัมอะไรเงี้ยก็เก่งเหมือนกันแล้วพอมาเป็นปลากระเบนก็เริ่มที่จะ อ่าแหวกแนวแล้วอุ้ยทำไมมันกระตุกจังเลยอะ มาก็กลับมาอีกทีนะเมื่อกี้ผมไปนั่งพักอ่าทำให้เครื่องมันหายอุ่น <laughs> คือเวลาเครื่องผมร้อนแล้วมันชอบกระตุกนะผมก็เลยต้องพักก่อนโอเคมาแล้วตอนนี้กลับมาพร้อมกับการเด้งดึงสุดโอ้โหอลังการเดี๋ยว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 มันเดี๋ยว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 โอ้ยผมเฮ้ยฉลามผมไปนู่นแล้วอ่ะโอ้โห เพิ่งจะเปิดคลิปเองนะเว้ยเฮ้ยคาวลี่ใจเย็นดิ แหมโคตรแสบแล้วก็เด้งต่ออาจจะเป็นที่ผมด้วยแหละผมดีดมันแรงเกินไป <laughs> มันเลยเด้งไปออกนอกแบบเลยโอ้โอเคอันนี้เป็นเต่าทำให้เต่ามันมีในแบบนี้เยอะขึ้นนะแต่ว่าเราก็ไม่ไม่เห็นเป็นไรเลยมาแล้วก็ดีดต่อไม่รอดโอ้โหผมต้องชะงักมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินเลยเกินไปมันจะเกินเลยเกินไปนะเมื่อกี้โอเคอันนี้ได้โกลาโกลัสเวลาโกลัสของคาว clowncy มันก็จะมีอ่าพลุที่จะออกมาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแต่ก่อนนะไม่ไม่ใช่แต่ก่อนดิออกมาเยอะกว่าตอนที่เรายังไม่โกลัสนะทุกคนมาแล้วก็ดีต่อตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือความว่องไวของมันก็คืออ่าถ้าเราไม่ได้กดบูทหรือไม่ได้อะไรมันก็จะไม่ไวหรอกแต่เวลาเราดีดตัวนี่นะมันจะไวเว้ยแต่ว่าตอนดีดตัวเราก็ต้องพยายามแบบว่ากดชะงักมันด้วยนะทุกคนไม่ไม่งั้นมันจะเกิดอาการเมื่อกี้ <laughs> เกิดอาการแบบเมื่อกี้คือคือลั่นสุดแบบเลยโอ้โหผมยังไม่ทันตั้งตัวแล้วมันเด้งไปแบบโอ้โหเอาเดี๋ยวมันจะประมาณนี้เลยทุกคนโอเคเด้งต่อไม่รอแล้วนะเด้งต่อไม่หืมถ้าผมไม่กดหยุดเนี่ยมันจะเด้งไปตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คือถ้าเอาเน้นความสนุกนะผมว่าตัวเนี้ยสนุกมากนะทุกคนถ้าแบบว่าใครที่แบบว่ากำลังเบื่อๆอยากหาตัวละครที่แบบว่าสนุกสนุกแต่ว่าไม่ได้จริงจังกับการเก็บแต้มอะไรมากมายก็โซน clowncy เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะทุกคนที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์แต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าจริงจังกับการการเก็บแต้มอะไรเงี้ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่มองข้ามแล้วก็ไปหยิบตัวอื่นมาเล่นซะเหอะผมว่าน่าจะน่าจะคุ้มกว่า <laughs> โดยเฉพาะไอ้พวกตัวอย่างเมกาชาร์กิล่าอย่างเงี้ยที่ผมแนะนำมันคือกลายเป็นช่องตัวโอยไปแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นลูกรักผมไปแล้วก็คือผมไม่ได้อวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเก่งจริงๆนะทุกคนในตัวนั้นนะก็คือออกมาเป็นหลายมันไม่เชิงหลายปีแต่ว่าออกมาเป็นปีแล้วอะแต่มันก็ยังเก่งอยู่อะเออกับกันอย่าง clowncy ที่เพิ่งออกมาผมว่ามันยังสู้เมกาชากิล่าไม่ได้เลยนะถ้าเทียบกับอ่าในด้านของการเก็บแต้มหรือการทำคะแนนอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มันจะไปเด่นตรงทาง ความสนุกซะมากกว่าความเพลิดเพลินในการเล่นเกมนี้นะทุกคนอ่ะจืดดื้อเป็นไงล่ะโอ้โหเด้งดึงป้าป้าอย่าว่าหนูอ่ะหนูหนูเป็นผู้หญิงเหรอ ทำไมอันนี้ quest อะไรเนี่ยโอเค quest low gravity แล้วผมโอ้โหผมแบบพุ่งทะยานดิมันพุ่งแรงจังวะแหมปลาปักเป้าพุ่งได้แต่ว่าไม่มีหนามนะมันเป็นมันก็คือปลาปักเป้านั่นแหละเอาตรงๆนะผมว่าดีไซน์มันเหมือนปลาปักเป้ามากๆแค่มันติดตรงที่มันไม่มีหนามนั่นเอง มามีปลาหมึกต่อแล้วเมื่อกี้ปลาฉลามเสือตอนนี้ผมจะโกรัดแล้วทุกคนอุ้ยฉลามเสือมันกัดผมมันกัดผมเหรอเอาโอเค เมื่อกี้เมื่อกี้ผมกินมันไปละมาแล้วก็พูกต่อเฮ้ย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 โอเคผมหยุดมันก่อนไม่งั้นมันออกแมปแน่ถ้าผมไม่หยุดโอเคได้เวลาโกรัดแล้วเวลาโกรัดก็คือตรงภูเราเห็นไหมทุกคนมันจะช่วยเราได้เยอะในการเก็บแต้มนะทุกคนก็คือเป็นอีกอ่าอีกความพิความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัวเจ้าตัวนี้ที่ค่อนข้างที่จะเด่นพอสมควรเลย เพราะคือมันมีพิไซติดตัวตลอดเวลาโอเคตอนนี้เวก้าโกรันแหละผมก็จะไม่ขึ้นไปบนสุดแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมติด quest low gravity บวกกับอ่าตีลังกา ตีลังกามือถืออยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ไปยุ่งกับข้างบนเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ก็คือถ้าเราขึ้นไปข้างบนตอนเนี้ยคือมันจะเกิดอาการ bug นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วอย่าหาทำนะรอมันตีลังกากลับไปที่เดิมก่อนโอเคตอนนี้ผมก็จะดีดกลับเข้าไปที่เดิมมาปุ้มปามปุ้มปามปุ้มปามเฮ้ย มันเร็วนะผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่เร็ว ถ้าไม่นับควอนตัมตัวนี้เร็วสุดในเกมนะผมว่าจริงๆแต่ควอนตัมมันมันเร็วแบบอ่าไม่ได้เร็วไปทางหน้าทุกคนมันเร็วแบบเร็วย้อนกลับอ่ะเออก็คือตัวนั้นมันจะมันจะต้องสร้างสร้างประตูมิติก่อนถึงจะทำความสามารถในการทำความเร็วได้แต่อย่าง clowncy เนี่ยไม่ไม่จำเป็นก็คือเราสามารถดีดเพื่อที่จะเร่งความเร็วมันได้ นะแต่เราจะไม่สามารถควบคุมมันได้นั่นเอง <laughs> อันนี้คือจุดพิจารณานั่นเองแต่ว่าด้วยความน่ารักแล้วเราจะมองข้ามตรงนั้นไปอย่างแน่นอนเพราะว่ามันน่ารักจริงๆอันนี้ใช่ไหมล่ะดูดิทุกคนมันแบบเวลาตอนที่มันพองตัวมันน้ำตามันไหลด้วยอ่ะอันนี้อันนี้ก็คือ quest ดีนะจะทำให้เราเจอพวกโอกาสที่จะ perfect แล้วเราได้ไข่มุกมากขึ้นนะอารมณ์เหมือนเวลาเราพวกชนโดดดำน้ำหรือว่าชนพวกกรงเหล็กอะไรเงี้ยแล้วเราจะได้เพชรอารมณ์คล้ายๆกันเลยนี่ไงอันนี้คือได้เพชรได้เพชรแล้วก็คือหาช็อตเด็ดๆอ่ะเราก็จะได้ นั่นเองพรึมพรำพรึมพรำไม่พร่ำพรึมแล้วเด้งต่อไม่รอแล้วนะโอเคตอนนี้เด้งจนถึงโกลัดแล้วบาข้างบนโอ้โห ผมหยุดมันก่อนโอ้โอ้โหมันจะไปสุดขอบฟ้าเกินไปไหม อันนี้ quest คนคนในท้องทะเลเยอะขึ้นนะแต่ว่าเราไม่ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องการอยู่พอดีแล้วกดปับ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 อันนี้ก็คือเวลาเราบินขึ้นสูงทุกครั้งมันจะทำการเสกอ่าลูกโป่ง เป็นลูกโป่งบอลลูนติดตัวตลอดทุกครั้งนะทุกคนก็อย่าลืมกดจิ้มจิ้มให้ครบสามครั้งเพื่อที่จะหยุดลูกโป่งนะไม่งั้นมันจะลอยแล้วมันจะไม่ลงไปข้างล่างนะแบบนี้ก็คือเราต้องกดกดให้มันแตกครบสามรอบก่อนนะโอเคลูกโป่งแตกแล้วแล้วก็มาได้โอเคเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอผมเจอหีบสมบัติทำไมเราจะต้องเอาไม่เอาเฮ้ยมันได้เพชรหนึ่งเพชรโคตรเยอะแจ่มแมวอุ้ยผมลืมกด อาจารย์เป็นไงล่ะโดนทีเดียวจิ้มทีเดียวเป็นไงล่ะระเบิดไปดิ ระเบิดไปดิโอเค อันนี้มีเต่าด้วย แล้วโอเคเราไม่ต้องไปนั่งกินเลยคือตอนนี้พลุเราจัดการให้หมดเลยนะพลุที่ติดตัวเราโอ้โหเมื่อกี้ผมเด้งผิดท่าเด้งผิดที่เป็นไงเอ้ยเต่าอย่างเยอะก็เมื่อกี้เราเจอ quest เต่าเยอะได้ไงโอเควันนี้เจอเรือดำน้ำไม่ใช่เรือดำน้ำนักประดาน้ำนักประดาน้ำมาทำอะไรแถวนี้มี อ่าสารปฏิกรังภาพประลังสีเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะสารเออสารสารสีเขียวนั่นแหละเออทำไมเรายัง ผมจะบอกว่านักประดาน้ำอยู่ใกล้สารสีเขียวได้ไงก่อนมันจะไม่ไม่อันตรายหรอเมื่อกี้โอเคแต่เราผ่านตรงจุดตรงนั้นมาแล้วไม่เป็นไรทีนี้เราก็มาโฟกัสกับโกรัสใหม่ของเราต่อเอาจังพูดถึงโกรัสไม่ทันขาดคำหมดซะแล้ว ไม่เป็นไร คือเกมนี้ไม่มีอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้เวลาโกรัสเราจะนานขึ้นนะทุกคนจะไม่เหมือนเกม Hungry Shark Evolution หรือว่ามีแต่ว่าผมยังไม่เห็นอันนี้ก็ไม่แน่นะอันนี้ผมต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปนั่งเล่นอีกทีหนึ่งอาจารย์แต่ว่าตอนนี้เป็นไงโอ้โหพุ่งทะยานสูงโอ้โหมันมันไม่สูงอะตอนนี้มันต่ำถ้าสูงต้องข้างบนแต่ว่าเราจะไม่ไปข้างบนเอ้ยแต่ว่ามันจะจบแล้วโหเมื่อกี้เดินประดาน้ำสีสีเหลืองคือเต็มเลยแล้วพุ่งไปที่สูง โอเค จบแล้วสำหรับเจ้า clowncy ผมจะบอกว่าตัวนี้มันเก่งนะแต่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยแต่แค่ว่าตัวนี้ข้อข้อเด่นก็คือมันเล่นสนุกแล้วก็น่ารักนั่นเองสำหรับใครที่แบบว่าชอบความน่ารักแล้วก็ความสนุกเพลิดเพลินกับเกมนี้ก็สามารถกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องลังเลใน หนึ่งหมื่น ไข่มุกคือแพงมากใน หนึ่งหมื่น ไข่มุกแต่ว่าถ้าถามความเก่งหรือว่าการเก็บแต้มผมว่าไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะทุกคนไปเล่นตัวอื่นจะตอบโจทย์กว่าอย่างพวกแบบว่าเมกาชาร์คิล่านี่ตัวนี้บอกเลยว่าตัวจบของเกมนี้ปรับจบที่สุดของเกมนี้ในราคา หกพัน ไข่มุกบวกกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ quest โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย